สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอย vip นะครับฮานอย vip ของวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันศุกร์นะครับสีฟ้าสีฟ้าสดใสสดใสนำโชคนำสิ่งดีๆมาให้ทุกๆท่านนะครับฮานอยก็คือเลขจากประเทศเวียดนามนะครับจะมีให้ชมทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับ ทุกวันทุกวันนะครับออกเวลาหนึ่งทุ่มนะ หนึ่งทุ่มนะครับของทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็ จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันนะครับทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับขอขอขอบพระคุณมากๆนะครับเมื่อวานนี้ออกสี่เก้ากับศูนย์ศูนย์นะ เข้าไหมเมื่อวานนี้ อืมไม่เข้านะให้ห้าหกเจ็ดมาสี่นะครับ อืม เลขเบิ้ลด้วยสี่เก้าศูนย์ศูนย์โอ้ย ไม่เป็นไรสู้ๆกันต่อไปนะครับชีวิตต้องสู้นะครับประมาณนี้นะครับ สู้ซ่านะชีวิตต้องสู้ซ่านะครับ อ่าฮานอย vip นะครับ เด่นนะครับเด่นนะ อืม เด่นนะครับ สี่ห้าหกนะ ห้า หก เน้นที่ สี่กับห้านะ อ่า สี่อะไรคราวนี้ สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สองนะครับ ห้าก็ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสอง สี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่งสี่สอง ห้าเก้าอ๋ออันนี้มันซ้ำกัน <coughs> เอา ลบไม่ออกแล้วอันนี้ซ้ำกันนะครับเอาออกนะ มันไม่ออกแล้วห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่ง ห้าสองนะครับ อ่าครับส่วนหกก็เป็นตัวรองนะครับอืมหกหกตัวรองนะครับส่วนชุดวินเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะครับ เก้าศูนย์หนึ่งสอง สี่ห้านะครับวินนะอันนี้นะ อ่าคราวนี้อ่ะมาดูคราวนี้ เน้นที่สี่กับห้านะครับสี่กับห้านะ ขอเลือกที่ห้าแล้วกันเลขคี่นะครับเลขห้าครับ สายรูดสายวิ่งนะเนี่ยพูดถึงสายรูดสายวิ่งส่วนสายเจาะทางนี้นะครับเก้าศูนย์หนึ่งนะ เก้าศูนย์หนึ่งสี่เก้าสี่ศูนย์สี่หนึ่ง ห้าเก้าห้าศูนย์ ห้าหนึ่งนะครับตามนี้นะครับถ้าหกมาก็หกเก้าหกศูนย์หกหนึ่งนะครับ หกศูนย์หกหนึ่งนะครับ อ่าส่วนสายนี้ก็คือสายวินเก้าศูนย์หนึ่งสองสี่ห้านะครับ รูดวิ่งเป็นหลักนะครับรูดกับวิ่งนะเป็นหลักนะครับห้านะครับลองสี่นะฟันธงที่ห้าแล้วกันนะครับ ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองอะไรก็ว่าไปนะครับตามนี้นะครับ ฮานอย vip ออกหนึ่งทุ่ม ทุกวันทุกวันนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชม ทุกวันทุกวันเช่นเดียวกันนะครับพบกันใหม่นะครับพรุ่งนี้นะครับลุ้นลมเพื่อความบันเทิงครับสวัสดีครับ